สวัสดีค่ะ วิภาวรรณเทศประยูรตัวจริงเสียงจริงไม่แอบอ้างเสียงใครนะคะ ยืนยันได้แน่นอน วันนี้มากันที่นี่เช่นเคยค่ะ กับรายการหมอความนะคะเราออกอากาศที่โทรทัศน์ทีวีช่อง สิบเอ็ด นะคะ ทีวีดิจิทัลกดเลข สิบเอ็ด ที่เครื่องรับทีวีของท่านนะคะ ก็ติดตามรับชมรายการท้องที่ท้องถิ่นใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ได้อย่างแน่นอน แล้ววันนี้นะคะมีเรื่องมึนๆอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับ สังคมโซเชียลเนี่ยนะโซเชียลนี่ก็ออกแบบภาษาไทยมาเลยนะคะ แต่ว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะที่เป็นสังคมออนไลน์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นที่ฮิตฮอตสุดๆของประเทศไทยเรานะคะ ประชาชนมี เจ็ดสิบ ล้านคนนะคะ แต่มีบัญชี Facebook มากเกินกว่า เจ็ดสิบ ล้านบัญชีได้อย่างไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ Twitter นะคะ ที่สำคัญก็คือ ไปสร้างรายได้ให้กับใครคนหนึ่ง แต่ไปสร้างความเสียหายให้กับใครอีกหลายหลายคนเลย จะจัดการกันทางกฎหมายได้ยังไง ต้องถามทนายจอมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจตุรงค์แก้วเหล็กค่ะทนายจอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเช่นเคยนะคะ นี่ขอถามหน่อยสิเวลามารับจ็อบออกแถลงโคงแถลงข่าวทีวงทีวีอะไรอย่างเงี้ย อาชีพทนายเขาคิดกันยังไงคะ
มันก็แล้วแต่ครับ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าเอ่อพื้นที่ที่เราอยู่อยู่ที่ไหน
ฮะ
อ่าพื้นที่ที่เราอยู่ก็คือเหมือนกับกรณีถ้าเป็นเมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานครอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะ
อ่า
มีการคิดค่าบริการ
สามแสนเลยเหรอ
อันนั้นมันก็ต้องแล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องของแล้วแต่ตกลงอืม
แล้วแต่ตกลง อ๋อ ก็ได้อยู่เหมือนกัน
ทำไมต้องถามเรื่องนี้
เออ ทนายจอมนี่เวลาเนี่ยมีคนมาฝากถาม
<laughs> อ๋อ
เวลามาออกรายการเนี้ยเขาให้กี่บาท หัวเราะแห้งเลย <laughs> ได้น้ำกินก็เท่าไหร่แล้วนะใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ครับก็คืออันนี้ก็คือเหมือนเราได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมบ้าง ให้ความรู้กับประชาชนบ้างครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่า ทนายจอมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรียกค่าใช้จ่ายใดๆเกี่ยวกับงานนี้
ขอบพระคุณขอบพระคุณแทนทีมงานด้วยนะคะ
ครับ <laughs> ครับเพียงแต่ว่าเหมือนที่บอกครับ
ก็เป็นให้ความรู้ทางกฎหมายโดยไม่คิดค่าตอบแทนอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่สามารถปรึกษา
ปรึกษาได้ปรึกษาได้แล้วก็ปรึกษาคือถ้าส่วนตัว
ได้นะนี่ เป็นนาทีไหมยี่สิบห้านาทีถ้าโทรศัพท์เข้าเบอร์นี้ห้านาทีเท่าไหร่
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> ไม่ไม่มีไม่มี
ฮะ
ไม่มีครับคือของผมอ่ะคือส่วนใหญ่ก็คือให้โทรคุยกันก่อนนะครับ
ไม่มีแบบนั้นเหรอ
เพราะว่าบางทีเนี่ยบางครั้งบางเรื่องผมก็ไม่ได้มีความรู้เพียงพอที่จะตอบคำถาม
อืม ในทันทีทันใด
ถูกต้องครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องดูว่าเป็นเคสยังไง แต่ถ้าแบบมาปรึกษาเรื่องเร่งด่วนอ่ะก็จะชี้ทางให้ว่าต้องคุณคุณต้องไปทำอะไรยังไงบ้าง
อื
เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนที่บอกครับว่า
ม
บางครั้งเนี่ยเราทำอะไรคืนสังคมบ้าง
อ
เดี๋ยวมันก็จะได้ตอบกลับมาเองอ่าก็เหมือนกัน
ื ม ซี เอสอาร์ นะใช่ไหมเอ๊ะใช่ป่ะใช่เลยนะในวงการอ่า
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับนั่นแหละก็เหมือนอย่างเงี้ยผมมาออกออกรายการเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแต่ว่า
อืม อืม
อ่าอย่างน้อยๆก็มีทำให้คนรู้จักผมว่าเออนี่คือทนายจอมนะ
พอใจแล้ว
พอใจแล้วแต่ว่าจริงๆ
ไม่ต้องสามแสนสามพัน
<laughs> แต่จริงๆก็ยังงงอยู่บางครั้งก็เออเจอเจอคนก็เขาก็ทักทนายจอมแล้วก็บอกรู้จักเขาตรงไหนวะเนี่ยอ่าแต่ว่าเออก็เข้าใจได้ว่าได้เออ
ว่า อ๋อ อุ้ยเขาหาติดด้วยเนาะ
เออมี
เขาหาดูได้ด้วยนะเขาเก่งจัง
เออนั่นแหละ โอ้ยเรื่องนี้เรื่องนี้นี่นะ
อืมอืมอืมอ่ะฮะ ฮะก็พอดีก็นะมีคนก็ฝากถามแหละเออเรื่องในใจวิภาวรรณก็คิดว่าเออให้ทางบ้านได้รู้ด้วยว่าทนายจอมเป็นเออเมตตามหานิยมนะคะมาออกรายการกับเราโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะคะก็จริงๆแล้วหลายหลายหลายทนายหลายๆคนก็มีไปทนายจอมก็ยังมีอยู่ในโลกนี้นะอืมอืมแบบ
<laughs> ครับ <laughs> ครับ มีครับมีมีครับยังมีครับยังมีก็คือไม่ได้แบบว่า
อืม
จ้องแต่จะเอาหรือว่าอะไรเงี้ย
นี่เดี๋ยวจะมีคนสแกนไหมเน็กไทอะไรเสื้อยี่ห้ออะไร อะไรอะไรมีเจาะเจาะไหมอ่ะกลับมาที่เรื่องนี้บัญชีโซเชียลปลอมนะคะเรื่องนี้ต้องคุยกันเยอะเพราะว่ามันมีผลกระทบสำหรับ
อ่าอ่าครับ
เออคือคนที่โดนอ่ะเขาก็เจ็บปวดแล้วนะคือเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยอ่ะเอออันนี้คือมีโทษแน่นอนใช่ไหมทนายจอม
ครับ ใช่ อืม อืม อ่าใช่ครับ
กฎหมายประเทศไทยเรามีใช่ไหมครอบคลุมทันสมัยขนาดดูใน ดิจิทัลแล้วใช่ไหม
ใช่ครับคือจริงๆเนี่ยกฎหมายค่อนข้างจะตอนนี้จริงๆกฎหมายตัวเนี้ยมานานแล้วนะ
อืม กฎหมายอะไร
ก็คือเป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศ
พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะที่เคยคุยกันมานานๆที่ทวงหนี้ทวงอะไรตั้งแต่สมัยสองสามปีที่เราที่เราคุยกันเนี่ยนะอืม
ถูกต้อง ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นพรบที่มีมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืมมีการอัปเดตด้วย
อ่าก็ผ่านมาอย่างน้อยห้าปีหกปีแล้ว
อือหือ
มีการประกาศใช้กันมานะครับ
อือหือ
ซึ่งถามว่า วันนี้เหมือนที่บอกว่าเรื่องบัญชีโซเชียลปลอมแอบอ้างตนเป็นบุคคลอื่นเนี่ย
อืม
คือด้วยด้วยณตอนนี้ผมมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องคดีอ่าก็เลยมองว่า
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
น่าใช่ครับแล้วก็เราก็เลยมองเฮ้ย เราน่าจะมาให้ความรู้กับ ตัวคนที่จะเป็นผู้เสียหายเวลาที่ไปโรงพักแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย ก็จะได้บอกตำรวจได้ว่าเฮ้ยเนี่ย ฉันถูกเขา เอ่อเอาภาพไปใช้ แล้วไปแสดงตนว่าเป็นฉันหรือเป็นบุคคลอื่นก็แล้วแต่ในการไปหลอกเอาเงินเขาในการไปเปิดขายสินค้าโฆษณาอะไรพวกนี้ ซึ่งมันสามารถดำเนินการดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวได้
อืม
อ่า
มันต้องแบ่งไหมคะเพราะว่าแน่นอนว่ามันก็มีแบบประเภทเป็นบุคคลสาธารณะ
ครับ
เป็นบุคคลทั่วไป
อืม
เป็นองค์กรเช่นโรงพยาบาล
อ่าต้องบอกอย่างนี้ครับอ่าต้องบอกอย่างนี้บุคคลทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันครับ
อ่าแบบนี้เออ อืม บุคคลทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลสาธารณะ แม้บุคคลแม้จะเป็นบุคคลสาธารณะมีคนนำภาพไปใช้เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าก่อให้เกิดความเสียหาย หรือ เอาเอาก่อให้เกิดความเสียหายก่อน คุณสามารถดำเนินคดีได้ปกติเหมือนกัน
อือหือ
หรือเอาเอ่อของคุณเนี่ยไป เอาภาพคุณเนี่ยเพื่อไปทำธุรกิจ
อืม
อ่าคุณก็มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายจากเขาได้เหมือนกัน
เช่นไอ้พวกที่ละเมิดลิขสิทธิ์น่ะเหรอคะ
เออเอาเอาง่ายๆอ่าเหมือนเหมือน
อย่างเช่นสมมติวิถ่ายต้มหูอย่างนี้
อ่าอ่านั่นแหละ
แล้วเอาภาพที่วิถ่ายกับต้มหูอย่างเงี้ยไปใช้อย่างเงี้ย
อ่า ใช่โดยไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยจริงๆคุณต้องจ่ายเงินให้เขานะ
อืม
อ่าซึ่งแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นความผิดอาญาหรืออาจจะเป็นความผิดอาญาก็ต้องไปดูในเงื่อนแง่ของการกระทำของณ เหตุการณ์นั้นๆเป็นกรณีกรณีไปครับ
โอเค ขออนุญาตทวนนิดนึงกรณีบัญชีโซเชียลปลอม
ครับ
วันนี้เราคุยกันในเรื่องนี้นะคะกฎหมายที่จะจับในฐานความผิดเนี้ยมีพรบคอมพิวเตอร์
ครับ อืม มี ใช่ครับ
หนึ่งอันแล้วมีอะไรอีก
ใช่ครับ ก็ยังมีความผิดเกี่ยวกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ แต่ว่า
พีดีพี เอ
แต่ว่าต้องบอกว่า พี ดี พี เอ เนี่ยวันนี้ในเหมือนในเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยผมจะเน้นไปที่เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์มากกว่า
เพราะว่า
เพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวพรบคอมพิวเตอร์ครับมันมีตัวบทกฎหมายที่มันออกมาชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าณวันนี้เนี่ย
อืม
บางคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกิดขึ้นต้องทำยังไง
อืม
แล้วจะต้องแก้ไขอย่างไรแล้วจะดำเนินการอย่างไร
อืม โอเค
อืม
เอ่อ แล้วมี แล้วมีกฎหมายฉบับอื่นอีกไหมคะ
ก็
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และอาญาด้วยไหมฮะ
พาณิชย์อ่า ใช่ครับเพราะว่าถามว่าแพ่งและพาณิชย์เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเอาภาพคุณไปใช้แล้วก่อให้เกิดความเสียหายกับคุณคือหนึ่ง อ่ะเหมือนกรณีดารา
อืม
ถูกเอาภาพไปแอบอ้างใช้แล้วปรากฏว่าหนึ่งทำให้ถูกยกเลิกงาน
อืม
อ่าทำให้ถูกยกเลิกงานทำให้บุคคลเกลียดชัง
อืม
อ่าว่าเป็นคนไม่ดีหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย
อืม
พวกเนี้ยสามารถฟ้องดำเนินคดีเรียกค่าสินหายทางแพ่งได้ทั้งหมดเหมือนกัน
อืมอืม
อ่าแล้วก็อาจจะมีการดำเนินคดีอาญาในส่วนของข้อมูล พี ดี พี เอ ก็ได้นะครับแล้วก็ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ก็ได้แต่ในส่วนของ
อ๋อ
พี ดี พี เอ เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเฉพาะของเขาอยู่
อ๋อฮะ
นะครับซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยมันเราก็ต้องมาดูว่า เอ่อเราจะ
เข้าข่ายตรงไหนอย่างไรของพีดีพี
ถูกต้อง
เอแต่โอเค
ใช่ครับ
ดังนั้นวันนี้มาจับหลักกันที่พรบคอมพิวเตอร์นะ
คอมพิวเตอร์ใช่ครับ
กรณีที่บัญชีโซเชียลปลอม
อืม
แอบเอาชื่อ
ครับ
รูปภาพของผู้อื่นไปใช้
ครับ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่คือสองแบบใช่ไหม ชื่อหนึ่งอัน
ใช่
รูปภาพหนึ่งอันหรือจะชื่อกับรูปภาพพร้อมกันก็ได้อ่าอ่า
ใช่ ก็ได้ถูกต้อง
นี่คือแสดงว่าขนาดความผิดจะต้องพอๆกันไหมหรือต่างกัน
อ่า เอาเอาเอาอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะใช้ใช้ใช้ชื่อหรือใช้ภาพความผิดเท่ากันครับ
อืม อ๋อ โอเค
โทษจำโทษระวังต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกินสองแสนบาท
สามปี หรือทั้งจำทั้งปรับหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง
ตอนนี้ตามพระราชบัญญัติอะครับ
อืม
มันไม่มีคำว่าหรือมันใช้คำว่าและครับ
ควบเลย
ควบเลย
verb to และ
อ่า verb to และคือไม่มีคำว่าหรือแล้วจะ
อือฮึ จำคุกไม่เกินสามปี
ตีและปรับ
อาจจะสองปีสิบสองเดือนได้ไหม
อืม ก็ได้
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงไม่ผิดสองปีสิบสองเดือนได้อยู่
ไม่ใช่สามปีเหรอ
ไม่ใช่สามปีนะ
อ๋อเหรอ
ต่างกันหกวัน
โอ้นับตรงไหนอะ
เวลาเวล
สามร้อยหกสิบห้ากับสามร้อยหกสิบหกวันอะเหรอ
คือเวลาเป็นเดือนอ่ะเขาจะนับแค่สามสิบวันครับตามกฎหมายอ่ะ
อ๋อ
อืมความรู้ใหม่ใช่ไหม
มีหน้าล่ะ ใช่ นี่ความรู้ใหม่
อืม
เพราะว่าวันนั้นก็แปลกใจ เออเออ
<laughs> อ่า ที่เป็นเดือนเนี่ยคือในการนับเดือนอ่ะจะมีแค่สามสิบวัน
อ่าฮะ
จะไม่มีสามสิบเอ็ดวันจะไม่มียี่สิบแปดวันจะสามสิบวันทั้งหมด
อ๋อ
อืม นั่นแหละครับ
ก็คือไม่เกินสามปีเนี่ยก็คือสองปีสิบสองเดือนได้
ได้อืม
โอเค แล้วก็ปรับไม่เกินสองแสนบาท
ครับ ใช้คำว่าและปรับไม่เกิน สองแสน บาท
อื
อืม
ม
นั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นกรณี
หนักไหมในในในความทนายจอมว่า
คือถามว่าหนักไหม จริงๆแล้วอ่ะเวลาที่มันมีการกระทำความผิดอะครับ มันไม่ได้ว่ามีเฉพาะตัวบทกฎหมายแค่นี้ครับมันยังมีเรื่องอื่นที่มาเกี่ยวข้อง
เออ
แต่ทีนี้มันก็ต้องไปดูว่ามันเป็นต่างกรรมต่างวาระไหม
อืม
กรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทไหม อ่าถ้าเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทเนี่ย
อืม
ก็ต้องลงบทที่หนักที่สุด
อ่าอืม
อ่า สมมุติว่ามีโทษตัวอื่นที่เขาไปทำแล้วเนี่ยมีโทษตัวอื่นสูงถึงห้าปี ก็ต้องลงโทษจำคุกที่ห้าปี
อันนั้น
อ่า แต่ว่ากรณีของบัญชีโซเชียลเนี่ยที่พบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นต่างกรรมต่างวาระ
ก็คืออย่างเช่น
เอ่อ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ต้อง ต้อง ต้องแยกก่อนนะครับอ่ากรณีใช้อันเนี้ยก็คือเป็นเหมือนเป็นการกระทำความผิดกรรมเดียว
อ่าอ่า
ก็คือใช้ภาพแค่ครั้งเดียว ใช้ชื่อแค่ครั้งเดียว แล้วยาวไปเลย แต่ทีนี้มันจะมีเรื่องของการหลอกลวง สมมุติว่าคุณภาพเนี่ยไปหลอกลวงขายสินค้า
อ่า
คุณภาพนี้ไปหลอกลวงยืมเงิน
อ่า
อ่า ที่มันเป็นประเด็นข่าวในโซเชียลอยู่ครับ
อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นกรรมกรรมกรรม เขาเรียกว่าเป็นการกระทำความผิดเป็นครั้งครั้งครั้งไป
อ๋อ
แต่ว่า เมื่อรวมแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูผลผลสรุปสุดท้ายว่าต้องลงโทษจำคุกไม่เกินกี่ปี
อ่าฮะ
อ่า ครับ นั่นแหละมันก็จะต้องไปดูตรงรายละเอียดพวกนั้นอีกทีหนึ่ง
อ่า โอเคเอาล่ะตั้งหลัก
อืม
สมมุติว่าโดนแล้ว
ครับ
เอากรณีวิภาวันนะง่ายดีนะคะชื่อไปละ
นะฮะ ครับ อืม
เรียบร้อยโอ้โหวิต้องตั้งหลักยังไงคะเพราะวิก็ไม่รู้ว่าเขาเอาคือมันจะต้องมีคำถามเอารูปเราไปใช้ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้
ครับ
ใช้นานแค่ไหนแล้ว
อืม
แล้วมัน
อันดับแรกก่อน
อืม
นะครับ
อย่างแรก
ตั้งสติก่อน
ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าวิ่ง
วิ่งใช่แล้วก็จะ
วิ่งวิ่ง
จะเริ่ม
เหวอ
เริ่มโวยวาย เริ่มนู่นนี่นั่นจนบางครั้งเนี่ย
เออชัดโอ้ยยังไงเนี่ยวะเฮ้ยเออ
อ่า คือบางครั้งเนี่ยครับ พอ พอเราเริ่มขยับแรงๆ หลักฐานบางอย่างจะหายไปในพริบตา
ตอนแรกต้องมีสติแสดงว่าต้องนิ่งก่อนใช่ไหมคะโอเคอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งให้ใครตื่นตูมเด็ดขาดอืม
นิ่งก่อนใช่ครับอ่า ใช่ครับแล้วก็สิ่งแรกที่เราต้องไปก่อน อันดับแรกคือแจ้งเพื่อนใน Facebook เราทั้งหมดก่อน พยายามแจ้งเพื่อนเราก่อนว่า
อ๋อ ประกาศหน้าหน้าเฟซเราเลยเหรอหรือว่าใน
เออจริงๆใช้ใช้เป็นความลับข้างหลังดีกว่า
ความลับข้างหลัง อ๋อเพื่อไม่ให้โจรตื่นรู้
อ่าแต่ว่า ถูกต้องแล้วก็สองนะครับ
โอเค
ก็คือไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
อืม โอ้แจ้งแจ้งความด้วยนะอืม
ใช่ครับ อันนี้จำเป็นนะ
บอกตำรวจว่าอะไรอ่ะ
เออ ไปแจ้งความว่า
โซเชียลหนูปลอมค่ะอย่างนี้เหรอ
โดน ก็คือว่าแจ้งว่ามีคนใช้ชื่อสกุลหรือรูปของเราเนี่ยใน Facebook
โดยที่ไม่ใช่เป็นตัวเรา
ใช่ โดยที่ไม่ได้เป็นตัวเรา
ตำรวจเขารับแจ้งเหรอ
รับครับ
ปวดหัวนะเนี่ยตำรวจเนี่ย
อ่า ก็ ก็ ก็มันเป็นเรื่อง <chuckles>
เนาะ
มันเป็นเรื่องที่หนีไม่ได้ครับ
วันก่อนก็
มันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้
ยืนอยู่กลางสี่แยกวันถัดมาก็ไปจับงูวันนี้มารับแจ้งบัญชีโซเชียลปลอมตำรวจปวดหัวอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตปวดหัวต้องต้องเบรกแป๊บหนึ่งเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม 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 ใช่ ใช่ครับ ใช่ได้ ได้ครับ
อันดับแรกมีสติ
ใช่
แอบบอกเพื่อนก่อนว่าเฮ้ยโดนแฮ็กแล้ว
ใช่ ครับ
อันดับที่สองก็คือไปแจ้งความทีนี้ขั้นตอนการแจ้งความแล้วจากนี้จะอะไร
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวพักครู่เดียวเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
นี่ขับรถมาล้มไม่สวมหมวกกันน็อกกันอีกแล้วเหรอ ดีแค่ไหนแล้วที่นายไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่มีใครรับประกันความปลอดภัยของนายจากการไม่สวมหมวกกันน็อกได้หรอกนะ แม้แต่ข้าเองที่เป็นเทพารักษ์ก็ตาม เอารับนี่ไป หมวกกันน็อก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 
ขับขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง
สร้างวัฒนธรรมการสวมหมวกกันน็อกจนเคยชิน และสร้างการรับรู้ถึงการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้องด้วยตัวคุณ
หมวกกันน็อกล็อกชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจาก NBT South
หยวนหยวนให้ผมหน่อยนะครับพี่
ไม่ได้ครับ โกง
ยังไงผมก็ขอฝากลูกผมไว้ด้วยนะครับ <laughs>
<sighs> ผมคงรับไว้ไม่ได้ครับ โกง
เดี๋ยวค่ะให้ลูกฉันเข้าก่อนค่ะลูกฉันปวดฉี่มาลูกมามามา
โกง
อย่าโกงให้นุ้ยเห็น นุ้ยไม่อยากโตไปเป็นคนขี้โกง
มาคุยกับทนายจอมในหมอความกันต่อนะคะ ทางบ้านวันนี้เราคุยกันเรื่องของบัญชีโซเชียลปลอมนะคะเนื่องจากเป็นข่าวเป็นคราวกันทีเดียวเอาละตั้งหลักพอรู้แล้วว่าบัญชีเรามีคนเอาไปแล้ว
ครับ
แอบแจ้งเพื่อนก่อน
ครับ
ต่อไปแจ้งความ
ครับ
บอกตำรวจไปว่า ชื่อของดิฉันและรูปของดิฉันมีคนอื่นเอาไปใช้โดยไม่รับอนุญาตค่ะ
อืม ครับ
แล้วก่อให้เกิดความเสียหายอะไรบ้างต้องบอกไหมต้องระบุไหม
เสียหาย คือจริงๆก็ควรจะแจ้งนะครับว่า เอ้ย เขาเอาไปใช้แล้วไปทำเรื่องอะไรบ้าง ไปโพสต์อนาจารไปโพสต์ขายเครื่องดื่มชูกำลังทางเพศ ขายอะไร
เขาชอบมาแนวนี้เหรอ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ตอนนี้ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือแชร์ลิงก์การพนัน
อ๋อที่ร้องเป็นเพลง
อืม อืม นั่นแหละ แล้วก็มี
เก้าเก้าแปดแปดอะไรนะนะอ่าอ่าอ๋อ
อ่าอ่านั่นแหละ นั่นแหละ อ่านั่นแหละครับ ที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตตอนนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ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 
ซึ่งมีการสร้าง เอ่อ เอาภาพของบุคคลอื่นไปทำ Facebook ปลอม อ่า แล้วก็ไปแชร์ลิงก์หนึ่งสองสามสี่
อืม
ซึ่งถามว่าก็มีการ เริ่มมีการแจ้งความบางส่วนแล้ว
อืม
พอถามว่าตอนก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยนะบางคนนะครับไม่เคยรู้เลย อืมแล้ว
ใครจะไปรู้ว่าเราไม่ได้อยู่ในวงการนั้นน่ะ
ใช่ไม่เคยรู้เลย แล้วอยู่ๆเนี่ย ปรากฏว่าหน้าของตัวเองอ่ะเป็นคนไปแชร์ลิงก์การพนันฟุตบอล
แล้วเขารู้ได้ไงอะคะทันโทษ
คือบางทีถูกหมายเรียก
โอ้ย
อ่าบางคนเป็นอย่างนี้ บางคนถูกหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ให้การสนับสนุนผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการพนัน
แล้วทำไงอะพอตั้งหลักเรามีต้องทำยังไงต่อเนี่ยสมมติวิได้หมายเรียกแล้วทำไงเนี่ยอุ้ยหนักใหญ่เลยทนายจอมไม่ปวดหัวเลยเนี่ย
อ่าอันดับอ่า อ่ะ ใช่อันเนี้ยถึงบอกไงว่าเป็นเรื่องที่ต้องน่าจะต้องเอามาคุยกัน
อ่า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 โอเคตั้งหลัก
นะครับ อ่า
แล้ว
พอสมมุติว่าพอเราโดนได้รับหมายหมายเรียกเนี่ย อันดับแรกก่อนเลย ไม่ต้องสนใจใครนะ ไปแจ้งความดำเนินคดีก่อนเลย
พร้อม
แจ้งความดำเนินคดี
เอาหมายนี้ไปด้วยเหรอไปที่โรงพักด้วยเหรอ
เอาหมายนี้ไปด้วย แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับ Facebook
แถวบ้านเหรอแถวบ้านหรือที่ไหนสาขาไหน
ที่เรารู้ที่เรารับรู้เหตุครับ
โรงพัก โรงพักสาขาไหนก็ได้
ใช่ ที่เรารับรู้เหตุที่ไหนก็ได้อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่า รีบไปเลย
รีบไปเลย
อ่าครับ แล้วก็ วิธีการต่อมานะครับ หลังจากพี่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วเนี่ย สิ่งต่อมาก็คือคุณต้องลองติดต่อไอ้คนที่เอา Facebook ที่นำภาพคุณไปใช้หรือชื่อของคุณไปใช้เนี่ย ลองแกล้งติดต่อไปก่อน อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ลองแกล้งติดต่อไปดูว่ามันตอบไหม ถ้ามันไม่ตอบทีนี้เข้าไปที่เพื่อน เพื่อนของบุคคลเนี้ย อ่า เพื่อนของบุคคลที่มันเอาภาพเราไปใช้หรือชื่อเราไปใช้อะครับ อ่า เข้าไปที่เพื่อนแล้วลองทักไล่ทักเพื่อนเขาดูว่ารู้จักคนนี้ไหมรู้จักคนนี้ไหมรู้จักคนนี้ไหมอ่า ว่าเขาเป็นคนนี้ชื่อนี้จริงไหมอะไรเงี้ย
อื
อ่า ให้ไล่ถามไปอย่างนี้ครับ
มอันนี้ยากแฮะอืม
อันนี้คือถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับ Facebook
หรอ
อ่า แต่ถ้าสำหรับ ไลน์ อ่ะ <laughs> ยากมาก คือ ไลน์ ก็คือจบเลยทำอะไรไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ยเราสามารถเข้าไปตรวจสอบตรงนี้ได้
อืม
ถ้าเป็น ไอ จี สามารถเข้าไปทำตรงนี้ได้
อืม
อ่าครับ
อืม
พอทำแล้วติดต่อเนี่ย พอติดต่อแล้วมันก็จะได้ข้อมูลก็พยายาม พอถามแล้วก็พยายามแคปภาพหน้าจอเก็บไว้
การสนทนานั้น
อ่าครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย ให้ตัวเราเองนะครับ ไปรายงานไปยัง Facebook ว่ามีผู้แอบอ้างใช้ชื่อเรา
อ๋อ อ่ะ
โดยการไปที่หน้า Facebook ของคนที่แอบอ้างเป็นชื่อเรานะครับ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์จุดสามจุดอยู่
อ่าฮะ
เข้าไปที่โปรไฟล์เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์จุดสามจุดเนี่ยอยู่ด้านบน
อ่าฮะ
แล้วกดเข้าไปตรงจุดนั้นนะครับ แล้วให้คลิกไปที่รายงานบล็อก
อ่า
รายงานแล้วก็ slash บล็อกอ่ะ อ่า อันเนี้ยก็ให้ไปกดตรงนั้นได้เลย
เดี๋ยวนะ Facebook เรา
ใช่
เออไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เราใช้ Facebook แต่ไอ้ Facebook ที่ผิดเนี่ยคือให้เรารายงานไอ้อันนั้นใช่ไหมไม่ใช่รายงานว่าเราผิดนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ
เอออันนี้ต้องตั้งสัตตั้งหลักนิดนึงอ่ะ
อ่า ตั้งสติไม่ใช่ไปรายงานตัวเองนะ <laughs> อย่าไปรายงานตัวเองนะ
รายงานว่ารายงานบัญชีนั้นนะรายงานบัญชีนั้นเออรายงานบัญชีนั้น
อ่าอ่ารายงานบัญชีนั้นใช่ครับ จากนั้นเนี่ยเราส่งรายงานเลือกไปหลังนั้นอ่ะให้เลือกที่ส่งพอหลังจากที่คลิกรายงานบล็อกแล้วเนี่ย
อืม
เราก็เลือกไปที่ส่งรายงาน แล้วก็เลือกไปที่รายงานบัญชีผู้ใช้ของ เอ่อที่อ้างว่าเป็นเราอะครับแล้วคลิกยืนยัน
อืม อื
นะแค่นี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ม ที่เขาเรียกว่ารายงานบัญชีรายงานบัญชีคืออันนี้นี่เอง
จาก ถูกต้องครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเลือกที่หัวข้อไทม์ไลน์นี้แอบอ้างว่าเป็นฉันหรือบุคคลที่ฉันรู้จักเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อมันมีให้เลือกแล้วง่ายเลย
เมื่อเมื่อเมื่อมั่นใจแล้วว่าไม่ใช่ Facebook ที่เราสร้างเองนะ ชวนเพื่อนไปถล่มครับ
อ่าก็ให้ช่วยกันกด report
อ่าก็คือ ให้ช่วยกัน อ่ากด report รายงาน
อ๋อเออค่ะ
และเลือกหัวข้อแอบอ้างว่าเป็นฉันแล้วเลือกดำเนินการต่อ
อืม
เท่านี้ก็เสร็จกระบวนการของการรายงานเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยพอมันมีการรายงานมากๆเนี่ย Facebook จะปิดกั้นทันที อ่าปิดกั้นบุคคลดังกล่าวออกจาก Facebook ทันทีเป็นระยะเวลากี่วันก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องก็ต้องพยายามติดตามนะครับ
อืม อืม
แต่ว่ายังไงแล้วแต่ก็พยายามไปแจ้งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับถ้าเกิดว่าฟังผมพูดมาตลอดการแจ้งความลงบันทึกประจำวันเนี่ยสำคัญแน่ๆ
อืม
คืออย่างน้อยๆเนี่ยเป็นการยืนยันแล้วว่า ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดหรือเป็นบุคคลที่ใช้ Facebook ดังกล่าว
อืม
เพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีลิงก์ Facebook อยู่ อ่าลิงก์ Facebook พวกนี้เนี่ย เอ่อพวกลิงก์พวกนี้ครับแต่ละคนจะได้รับลิงก์ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
อ่าวิธีการก็อาจจะไปแชร์ลิงก์สมมติไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็แชร์ลิงก์เนี่ยให้กับเพื่อนเราก็จะเห็นข้อมูลลิงก์
อืม
ตัวตัว ตัวอักขระทั้งหลายครับ
อืม
ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยมีลิงก์นี้อยู่แล้วซึ่งถึงเวลาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะใช้ ตรวจสอบไปทางลิงก์แหละว่ามีการลงทะเบียนที่ไหนใครเป็นผู้ลงทะเบียนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยมีการใช้อยู่ที่ไหนแต่ว่าอันนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเราไม่สามารถดำเนินการได้
อืม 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 ซึ่งเราจะ มีเราสามารถเอาผิดได้ไหมมีไหมจับจับโจรได้ไหม
เอาผิดได้ครับ จับโจรได้ครับมีการจับได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าจะเยอะหรือมากมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ก็ผมไม่มีสถิติเนาะแต่ว่ารู้ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านก็ดำเนินการไปแล้วหลายราย
อืมอืม อืม อืมอืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยเหตุผลว่าบางครั้งเนี่ยก็ จ่ายค่าเสียหายไป ยอมรับนู่นนี่นั่นก็จบแยกย้ายไปก็มี
เออ
อ่าเพราะว่าบางทีการตั้งเรื่องตั้งสำนวนมันก็ยุ่งยากแต่ว่าคนพวกนี้
อืม
พอทำแล้วเขาจะทำเรื่อยๆยังทำอยู่ตลอดซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็
อืม เพราะมันเป็นช่องทางทำมาหากินของเขาใช่ไหมล่ะมันได้เงินมาง่ายอ่ะใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ถูกต้องครับแต่ว่าจริงๆถามว่าณวันนี้เนี่ย
อืม
คนไทยเองก็มีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้น
อืม
แต่ก็ว่าไม่ได้ว่าเยอะจนถึงแบบมันจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่มันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ
อืมอืมอืม อืม
ความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเห็นภาพ Facebook เอ้ย ก็น่าจะเป็นเพื่อนเราญาติเราพี่น้องเรา
อืม
เอ่อ inbox มาขอยืมเงินก็ให้ไปแต่ในความเป็นจริงเนี่ยณวันนี้ค่าโทรศัพท์มันไม่แพงครับ
อืม
กรุณาโทรไปหาญาติคุณคนนั้นน่ะ
อืม
ว่าสรุปจะเอาเงินใช่ไหม
ให้ได้คุยเสียงกันนี่นะ
อ่าให้ได้คุยเสียงให้ได้ก่อน
อืมอืม
แล้วก็พยายามนะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะต้องอาจเราก็ต้องยอมรับนะครับอนาคตอาจจะมีการปลอมแปลงเสียงบ้างอะไรบ้าง
มีเคสใหม่อีกเธอจำฉันได้ไหมเออเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเบอร์แก
อืม อ่านั่นแหละ อ่าใช่
แกจำฉันได้เปล่าเออแกจำฉันได้เปล่าพอเอ่ยชื่อมาก็อืมอ่ะใช่ไหม
อ่าเทคนิคใหม่เทคนิคใหม่อ่า อืม อืม อ่าขายของบอกเออช่วยซื้ออันนี้หน่อยนะอะไรอย่างงี้ฉันกำลังทำธุรกิจตัวนี้ก็มี
อืม จับมันยากเหมือนกันนะคะคนเหล่าเนี้ย
เออถามว่าเขาก็เขาได้คุ้มเขาเรียกว่าบางทีเขาเสี่ยงแล้วเขาไม่ขาดทุน
อืม
เพราะถามว่าร้อยคน มีคนที่ยอมเสียเวลาไปแจ้งความดำเนินคดีไม่ถึงสิบคน
อืม
ถูกไหมครับ แล้วสิบคนเนี้ยพอจับได้ก็คืนเงิน
ใช่
เพราะมันเป็นความผิดฐานฉ้อโกง
อืมอ๋อ
อ่านึกออกไหม
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าการแปลงเป็นบุคคลอื่นเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะมีโทษจำคุกที่มันชัดเจนอะไรหลาย ๆอย่าง
อืมอืม
ซึ่ง มันยอมความไม่ได้
อ๋อเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
จำคุกไม่เกินสามปี
ใช่ครับ
ปรับไม่เกินสองแสนบาท
อ่าครับ แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้ไม่แต่ว่าตามมาตราสิบหกตัวนี้ก็ยังเป็นความผิดอันยอมความได้นะ
เนี่ย ยอมความได้แปลว่า
คือไม่ติดใจดำเนินคดีต่อ ก็คือเหมือนกับว่าอ่าเหมือนกับว่าเราได้รับค่าชดใช้ค่าชดเชยค่าเสียหายแล้ว
ก็ได้เหมือนกัน อ๋อมีแบบนั้นอีก
อืม ถูก แต่ทีเนี้ยไอ้คนเนี้ยประเด็นเลยคนเนี้ยมันจะไปตายกับเรื่องของการฉ้อโกง ที่มันต่างกรรมต่างวาระที่ผมบอกอ่ะอืม
อืม
ซึ่งอย่างเนี้ยมันก็ต้องช่วยกันนะครับ บางที เขาเรียกว่าช่วยกันอ่ะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
โอ้ยฟังแล้วเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย แต่ว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่า
นี่ฟังแล้วเหนื่อยอ่ะ
แต่ว่าอนาคตที่รู้มานะครับ ก็คือจะต่อไปเนี่ยการที่จะมีบัญชี
อืมอืมอืม
Facebook ก็ดี บัญชีอีเมลก็ดี คุณจะต้องใช้บัตรประชาชนในการลงทะเบียนทั้งหมด อ่า แล้วก็ตอนนี้แล้วก็
นี่คือนี่คือกฎหมายเหรอคะ
ใช่ครับ น่าจะมีการออกกฎหมายในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า
อืม
มันมีการคือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของการป้องกันการเกิดอาชญากรรม
อืมอืม
อ่าซึ่ง ซึ่งมีแนวคิดมีการเสนอแนวคิดแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ แต่ผมว่าน่าจะไม่นานต่อไปในการลงทะเบียนทุกอย่าง การขึ้นทะเบียนทุกอย่าง เราต้องใช้บัตรประชาชนของเรา แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เอ่อมันจะมีรู้สึกจะมีไทย ไอ ดี มั้ง เพิ่มเติมเข้ามาอีก
ไทยดีไทยดี
ไทยดีนั่นแหละอืม
เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า ฐานข้อมูลของเราอะ
อืม
คือก่อนหน้านี้มันก็มีอย่างเช่น ฐานข้อมูลผู้ป่วยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางภาคกลางโดนแฮ็กข้อมูลเงี้ย
อืม อืม
ที่เขาเรียกว่าโดนโจรกรรมข้อมูลนามสกุลทั้งหมดเลยอะ
อ่า ครับ อันนี้ก็เหนื่อยนะ ก็เหมือนที่บอกแหละ บางทีเราก็ต้องต้องคือหน่วยงานของรัฐก็ต้องเตรียมสู้กับคนพวกนี้
ซึ่งมันก็นะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะทนายจอม
อืมแต่จริงๆอ่ะแต่จริงๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือบัตรประชาชน แล้วจำไว้อย่างหนึ่งว่า
ว่า
ด้านหน้าบัตรประชาชนว่าหนักแล้ว ด้านหลังบัตรประชาชนอันตรายยิ่งกว่า
ด้านหลัง
ห้ามให้ใครเห็นด้านหลังบัตรประชาชนเด็ดขาด
เห็นก็ได้แต่อย่าถ่ายรูปไปอย่าเอาอะไรไป
อ่า ถูกต้องแล้วก็ที่สำ
เลขข้างหลังบัตรนี่คือต้องแบบเป็นความลับที่สุดเลยใช่ไหมมันมันสำคัญยังไงทนายจอมหนึ่งนาทีสุดท้าย
ถูกต้องครับ คือจริงๆมัน คือจริงๆมันเป็นเรื่องของการลงระบบทุกอย่าง แม้กระทั่งของทางทางธนาคารเองเนี่ยเขาก็จะยึดจากเลขหลังบัตร
ใช่เขาขอเรา
ในการเปิดสมุดบัญชีเขาขอเราเลยอ่าซึ่งอันเนี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการควบคุมข้อมูลข่าวสาร พี ดี พี เอ นี่แหละ
อืม
เพราะในเมื่อคุณมีฐานข้อมูลด้านหลัง เพราะด้านหลังบัตรเนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างมาก คือการลงทะเบียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงทะเบียนใช้สิทธิ์อะไรพวกเนี้ย
ที่เคยถามธนาคารเขาบอกว่าเป็นการยืนยันว่าคุณวิภาวันยังมีชีวิตอยู่ค่ะยังไม่ตาย
มันไม่ใช่แค่นั้นครับ มันมีมากกว่านั้น มันเป็นฐานข้อมูลของเราแหละ
โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะโลกมันเปลี่ยน
อืม ใช่ครับ ถูกครับ
นะเราก็ต้องปรับ
ใช่ครับ
นะวันนี้ก็ขอบคุณทนายจอมด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ